ขยับไปดูเหตุการณ์ระทึกขวัญนะคะเกิดขึ้นในประเทศไนจีเรียนะคะเกิดเหตุการณ์โจรบุกเข้าไปลักพาตัวเด็กนักเรียนชายหลายร้อยคนเลยนะคะที่วิทยาลัยวิทยาศาสตร์รัฐบาลนะคะในเมืองคาการารัฐไนเจอร์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะแล้วก็ตามรายงานบอกว่ามีเด็กผู้ชายเนี่ยบางคนเนี่ยพยายามที่จะหลบหนีจนถูกคนร้ายเนี่ยนะคะยิงเสียชีวิตไป1รายนะคะแหล่งข่าวด้านความมั่นคงไนจีเรียเปิดเผยนะคะว่าแก๊งโจรเนี่ยใส่ชุดทหารบุกเข้าไปลักพาตัวเด็กนักเรียนชายในหอพักของมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วก็บังคับให้น้องๆนักเรียนเนี่ยเดินเข้าป่าไปเบื้องต้นไม่แน่ใจว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะถูกลักพาตัวกี่คนแต่ว่าที่วิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยมีเด็กนักเรียนอยู่ประมาณ 1,000 คนตอนนี้เนี่ยรัฐบาลกำลังตามตัวอยู่นะคะกองทัพล่าสุดก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปบินค้นหากลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุแล้วด้วยเพื่อพยายามที่จะช่วยเหลือน้องๆออกมานะคะ โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่ทางการรัฐไนเจอร์เนี่ยเปิดเผยนะคะว่าได้เกิดเหตุคนร้ายเนี่ยสังหารประชาชนไปอีก10คนนี่คือคนละเหตุการณ์กันแล้วก็ลักพาตัวชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล2หมู่บ้านไปอีกอย่างน้อย23รายคือต้องบอกว่าภูมิภาคนี้ของเขานะคะกำลังเป็นพื้นที่ที่โจรเนี่ยกำลังลงมือก่อเหตุรุนแรงโจมตีหมู่บ้านแล้วก็ลักพาตัวคนไปนะคะแล้วก็ฆ่าคนในหมู่บ้านมากยิ่งขึ้นด้วยหลังจากที่ปล้นเอาทรัพย์สินมีค่าของชาวบ้านออกไปแล้ว